สวัสดีครับผม ผมโต้งอาทิตย์ครับผม ฝึกฝนโปรแกรม Abundance Challenge ก็รอบนี้เป็นรอบที่ ยี่สิบสอง ครับ ก็รอบนี้ ก็ยังคงฝึกอย่างเข้มข้นเหมือนเดิมครับ เพื่อ สร้างตัวเองให้เป็นคนพันธุ์ใหม่ครับ ก็ฝึก เป็น proactive ครับทำอะไรก็เรา มุ่งมั่น ทำทันทีครับ จะทำให้เป็นนิสัยใหม่ของเราครับ โดยที่เราไม่ต้อง คิดอะไรมากมายครับ ลงมือทำ ทันที ก็โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม ที่ดีมากๆครับผม แล้วก็เป็นโปรแกรมฟรีด้วยครับ ก็ ขอเชิญชวน ทุกท่าน ที่ได้ พบหรือได้เห็นในช่องทางนี้ก็เชิญชวนนะครับ ก็มาร่วมฝึกฝน โปรแกรม Abundance Challenge ด้วยกันครับ โปรแกรมนี้ให้เรามากมายครับ ให้เรา ได้รู้จัก ตัวเอง ให้เราได้สำรวจตัวเอง ในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย หรือในสิ่งที่เราไม่กล้า หรือเราไม่เคย คิดจะทำ โปรแกรมนี้ สอนให้เราเข้าไปในจิตใจของเราที่ลึกที่สุดครับ ก็ ฝึกฝนครับ ฝึกฝน ฝึกฝน อยาก ให้ตัวเองเป็นคนแบบไหน ก็ ลงมือทำ ตามแบบที่เราได้ร่าง ได้วางเป้าหมาย ในแต่ละรอบครับ โปรแกรมนี้ ให้ผมมากมายครับ ให้ความ กระตือรือร้น ให้รู้สึก รู้ลึกถึงลมหายใจตัวเองครับผม ถ้าเรามีอารมณ์ หรืออะไรมากระทบกระทั่งก็ จับอารมณ์ตัวเองให้ได้ครับ จับแล้วก็ปล่อยวางก่อนครับ ถอยออกมาก่อนครับ ปล่อยวาง นี่ครับ จากที่ ไม่เคยรู้จัก แล้วก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่เป็นคน สไตล์แบบ ที่ ที่ปล่อยวางครับ คือเป็นคนที่ ต้อง คิด วางแผนตลอด กับ อนาคต แต่น่าเมื่อแต่เมื่อรู้จักโปรแกรม ได้สัมผัสโปรแกรมฝึกฝนโปรแกรมทำให้เรา ละเอียดกับตัวเองครับ อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แล้วก็ วางแผนอนาคตไปด้วยครับ ทำให้เราละเอียดครับ ทำให้เรารู้สึกว่า ตัวเอง มีความมั่นใจ ในในการที่จะทำอะไร ก็จะ มีความ รู้สึก ลึกๆ ชัวร์ พร้อมทำครับผม ก็ในการฝึกฝนก็ ฝึกฝนไปด้วยแล้วก็ได้ ฟัง คลิปวิดีโอของ ท่านดรดรดีพดีพักโจปลาใน เรื่อง เจ็ดกฎ แห่งความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรมครับ ก็ ในแต่ละบท ถ้าเป็นบทที่หนึ่ง สำคัญมากเลยครับคือเบื้องต้นพื้นฐานนี่ความสงบความเงียบครับ ได้กลับมาอยู่กับตัวเองก่อนครับ การ ทุกๆบทในเจ็ดข้อการชื่นชมผู้อื่น อย่าง จริงใจ การอวยพร ต่างๆเลยครับแล้วก็ กฎแห่งกรรม แล้วก็ กฎแห่งความ มั่นใจครับผมก็อยู่ในนี้อยู่ในเจ็ดกฎนี้ทั้งหมดเลยครับค่อยๆฟัง ซ้ำๆครับค่อยๆฟังไปครับ จะทำให้เรารู้สึกถึงในจิตใจของเราครับว่าเออแท้จริงนี่ มันอยู่ในในใน มันอยู่ใน จิตใจที่ลึก ในจิตวิญญาณที่ลึกครับทำสมาธิครับสำคัญเลยครับถ้าเราทำสมาธิบ่อยๆฝึกฝนบ่อยๆ อะไรมากระทบกระทั่งก็ ก็อยู่กับสมาธิครับกลับมาครับกลับมาสมาธิก่อนกลับมา ตั้งต้น ที่สมาธิครับผม สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าไม่ได้สมาธินี่คงจะ หลุดไปหลาย คือ ความรู้สึกเนี่ยจะมีหลุดบ้างแต่มีสมาธิทำให้เรา ให้เราได้กลับมา อยู่ตัวเองก่อนครับ นับหนึ่ง ลมหายใจลึกๆนี่ครับ สิ่งที่เราได้ฝึกฝนสำคัญเลยครับฝึกสมาธิ ได้หลายอย่างเลยครับโปรแกรมนี้ โปรแกรมนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไป อย่างมาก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 เลยครับ ยอดเลยครับก็ ต้องขอชื่นชม ตัวเองครับที่ ลงมือทำอย่างจริงจังเข้มข้น ชนิดที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ลองดูนะครับทุกคนฝึกเข้มข้นครับโดยที่ไม่มีอะไร มาเป็นข้ออ้าง ลงมือทำทันที ทำทั้งที่เราไม่พร้อม แต่ก็ต้องลงมือทำครับ เพื่ออะไรครับเพื่อขัดเกลาครับขัดเกลาตัวเอง ขัดเกลาตัวเองให้รู้สึก เป็นคน พันธุ์ใหม่ ก็ผมขอขอบคุณ แอดมินผู้น่ารักครับผู้ใจดี ผู้มีเมตตาครับผม ท่านอาจารย์ครับผมขอขอบคุณมากครับผมก็ขอขอบคุณ ดรดีพักโชปราครับผู้คิดค้นโปรแกรมดีๆแบบนี้ให้ ตัวผมและ ทุกท่านทั่วโลกที่ ได้เข้าร่วมฝึกฝนโปรแกรมดีๆและฟรีครับผม ของดี มีของดีแล้วก็ฝึกฝนดีจริงๆครับต้องฝึกฝนนะครับต้องลองเข้ามาครับสัมผัสดู จะรู้ครับ แล้วก็ขอ ขอบคุณ สมาชิก ทุกท่านนะครับที่เราร่วมเดินทางครบกันมา ยี่สิบเอ็ด วันครับผม ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ ขอเชิญชวนทุก ท่านหรือบางท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ ทุกช่องทางก็เชิญชวนนะครับ เราเท่านั้น ที่รู้ตัวเราเอง เห็นคลิป เห็นใครบอกเห็นใครเชิญชมก็เข้ามาเลยนะครับ อยาก เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เชิญชมครับเชิญเข้ามาดูครับแล้วก็ฝึกฝนครับ เป็นคนใหม่แน่นอนชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ